ตอนนี้มาอยู่ที่ บ่อตกปลาเบญจพรรณนะครับเรามาตกกับเกมชิงหลิวนะครับผมก็จัดคันนี้มานะครับ นี่ ระยะสี่เมตรกว่าจำไม่ได้ละวันนี้มาตกแบบไม้ตายนะครับ ตกแบบไม้ตายก็คือตะกั่ว
ได้เก็บมา
ตะกั่วถ่วงถึงพื้นนะฮะ ซอยซอยอยู่นั่นแหละ
ไปแล้วนั่นไงใหญ่ด้วย
เท่
ไปแล้ว ไปแล้วนั่นไง เนี่ยกินแล้วนะ
ถอนดิถอนดิ เล่นทุ่นกูอย่างนี้นะ
เนี่ยไปเลยเนี่ย
ถอนนี่ไง ทุ่นเดิน โอ้โห วัดข้อมือสถานเลยมันซอยนะฮะ
เนี่ยจังหวะซอยเนี่ยวัด
จมค้างนะครับโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยใหญ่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 
หัวยี่สก
สวัสดีครับพบกับผม JarnBee_channel อีกแล้วนะฮะนี่วันนี้นะครับผมก็มาตกปลาแบบอีกประเภทหนึ่งนะ คลิปนี้ยังไม่เคยทำลงช่องเลยนะครับก็เป็นสไตล์ชิงหลิวนั่นเองนะครับตกปลาแบบชิงหลิวนะฮะนี่นะครับวันนี้ก็มากับน้องก้องกระท่อมนะครับศิษย์รักจันบอย
สวัสดีครับ
ศิษย์รักจันบอยนะฮะ นี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างนะครับชิงหลิวก็เป็นอะไรที่ ผมตกเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะประสบการณ์เออคือแบบเริ่มต้นจากวันนี้มามาเริ่มต้นจากหนึ่งเพราะว่าไม่เริ่มต้นจากศูนย์เพราะว่าอุปกรณ์เตรียมมาละไม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเริ่มต้นจากหนึ่งก็เดี๋ยวมาลองดูนะฮะตอนนี้มาอยู่ที่ บ่อตกปลาเบญจพรรณนะครับ แห่งหนึ่งชื่อบ่อป้าอะไรวะ
บอกป้าหวีครับ
เออบ่อป้าหวีนะฮะอยู่แถว
คู่ขวา
คูคูขวาคูขวาลาดอุทิศมีนบุรี
ใช่ครับ
อ่าลาดอุทิศมีนบุรีนะวันนี้เรามาตกกับเกมชิงหลิวนะครับผมก็จัดคันนี้มานะครับนี่ คันชิงหลิว อุ้ยเจ้ากล้องวัดว่า ระยะสี่เมตรกว่าจำไม่ได้ละวันนี้มาตกแบบไม้ตายนะครับ ตกแบบไม้ตายก็คือตะกั่ว
ได้เก็บมา
ตะกั่วถ่วงถึงพื้นนะฮะก็เหยื่อวันนี้ที่ใช้ก็เป็น รำนะครับ รำ รำ รำผสมกับอะไรอะอะไรระเบิดระเบิดอะไรไม่รู้อะหมายแตกอะไรของเขาไม่รู้นะฮะก็มั่วๆไปนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้อ่อยไว้สักพักละปลาเริ่มเข้าละเพื่อนๆจะได้ดูกันมันๆนะฮะ ผมก็จั่วมันขึ้นมาได้ประมาณสองตัวสามตัวนะฮะก็ เพลิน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 มันเกมอีกเกมหนึ่งที่เพลินดีนะฮะ ไม่มีขนมปังเหน็บนะครับผมก็ใช้เนี่ยนะครับปั้นตุ้มก่อนนะครับ
ดูพี่บีไม่ไปแล้วว่ะ
เหรอลงปุ๊บแดกเลยเหรอ
อืม
ปลามันเข้าแล้วดิ
ใช่พี่ มันกระชากทุ่นลงไปเลย
เออ มันแบบฟูๆหน่อยนะครับแล้วก็ ทอยไปนะครับปุ๊บนี่อยู่ใกล้กันเลย เดี๋ยวที่จะแดกของใครก่อนจะกินไม่ได้กินไม่ได้แดกนะกินกิน เอ้าทำไมตรงนี้ ทุ่นเพี้ยน
เฮ้ยได้อยู่
หรือว่าเมื่อกี้วัดแรงวะทุ่นเลยเพี้ยน
มีส่วนพี่
เออไม่เป็นไรปล่อยมันไปนะฮะเราก็อาศัย ลูกมั่วนะครับไม้ตายมันก็คือ รอทุ่นต่อกับทุ่นถอนเป็นธรรมดากล้องมันตอดว่ะกล้องแม่งซอยว่ะกล้องแม่งซอยว่ะ ของแม่งซอยว่ะซอยเนิบซอยเนิบ โจ๊กคาโนะเลยอะถอนถอนถอน เฮ้ยของกูดิของกูดิ
ไปไปแล้ววิ่งแล้วกินแล้วน่ะไปเลยวัดเลยอยู่แล้ว
เอ้าอยู่ดิครับ อยู่ดิครับ
คือถ้าถ้าอยู่อย่างเงี้ยคือเขาเรียกมันพาทุ่นวิ่งแล้วพี่
เออทุ่นเดิน
ใช่ทุ่นเดินอยู่แน่นอน
อยู่นะครับอยู่นะครับ วัดป้างเลยนะครับ วัดป้างเลยนะครับ ก็บ่อนี้นะครับเขาก็ให้ปลานิลไซส์เล็กนะครับได้โลได้สองโลนะครับถ้าเป็นปลานิลไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่เขาให้โลครึ่งนะฮะ นี่นะครับ อ่า ติด ติดปากบนเลยนะฮะสวยงามนะฮะ วิทวิวนะครับวิทวิวสะสมโอ้ยกล้องโดนว่ะมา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  กล้องโดนวัดเฟียบวัดเฟียบ นี่
ใจพอๆกันเลย
พอกันเลยฝากเก็บด้วย
ได้
กระทุงก็เอาโหยหายไปเลย
อุ้ยแม่ง เออ
<laughs>
ไม่อยู่เลยอ่ะ เนี่ยสนุกตรงนี้แหละ
เล่นหายเล่นหาย ทุ่นผมค่อนข้างใหญ่นะครับหมายถึงว่าทุ่น
ลองเปลี่ยนแต่งดูดิ
มันไม่เกี่ยวกูถ่วงหนักเพราะ
ไม่พี่ก็จะได้เบาตะกั่วลงไง
โอ้ต้องมาแต่งมาอีก
เออแต่ต้องแต่งขึ้นใหม่
ปวดหัว
ใช่
ปวดหัวมากนะครับตอนตัดแต่งเนี่ยพวกผมยอมรับเลยว่าเซียนสายสปิวสายชิงหลิวนี่คือถือว่าคุณแบบงานละเอียดมากนะฮะ
ต้องใจเย็นจัดเลยอ่ะ
อืมงานละเอียดมาก แบบเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งอ่ะ
ปลาใหญ่จริงพี่บีตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้ยตัวนี้
ใหญ่จริง
เย็ดแค่เย็ดแค่สู้นะครับมันสู้นะฮะ ไม่ได้ใหญ่จริงไม่ได้ใหญ่จริง
ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่จริงเหรอ
ใหญ่กว่าตัวทั่วไปอ่ะ
เหรอ ใหญ่กว่าตัวทั่วไปเหรอ
ไปโลอ่ะ
โอ้คันผมอ่อนดีมากนะครับมันมากเลยครับคัน โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห เฮ้ยแรงมันดีว่ะตอนนี้ ไปจุงเขาขึ้นมา ให้มันนอน ไม่ได้ใหญ่จริงหรอกของมึงใหญ่กว่าไอ้กล้องตัวเมื่อกี้ตัวแรกอะ ไอตัวที่ใหญ่ตามมือกูอะ อันนั้นใหญ่กว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อโคตรชัด
จริงๆต้องเอาเลยป่ะวะ
ไอ้จากตอกหนักเมื่อกี้น่าเอาแต่จริงๆเราเอาชัวร์แหละ เราเริ่มต้นไงเราไม่ได้มือเราไม่ได้มือเทพอ่ะ
เออ
ถ้ามือเทพเขาวัดกันเลย
ไม่แต่สมมติว่าถ้าเกิดเราหาจังหวะเจอปุ๊บคราวนี้
เราวัดได้เลยใช่
เราเป็นเลย
ใช่
ถ้าเราอ่าเฮียทำอย่างนี้โดนอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าพี่หาจังหวะเจอ
ซอยวะซอยวะ มันซอยนะฮะ
เนี่ยจังหวะซอยเนี่ยวัด
จมค้างนะครับโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยใหญ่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 
หัวยี่สก อุ้ยยี่สกโอ้ยนินใหญ่ไปนินใหญ่
ปลานินปลานินปลานิน ปลานินปลานินปลานิน
นินใหญ่เดี๋ยวนึง ไปฝั่งนู้นดิขึ้นนู้นดีกว่า ทางนี้ไม่มีทางขึ้นเลยดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจุงสายขึ้นมาเลย ติด
สายหนาอยู่ใช่ปะล่ะ
ติดแน่นอยู่ อืม นี่ สวยงามนะครับ โอ้โห อาการชัดเจนนะตัวนี้มัน
ถอนขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ย ไปแล้ว
โดนดิ โดนนะครับ รอมานานนะฮะหมายถึงว่า ให้โอกาสเขากินนะฮะคันแม่งสู้ป่าสนุกมาก คันอ่อนๆนี้ อืม ไม่แพงนะ คันไต้หวันนะฮะ เรียวเล็ก
ปลาใหญ่ด้วยนะ
เรียวเล็กเดี๋ยวให้เขาน็อกก่อน ปลาใหญ่กินเบานะครับ โหสู้ดีตัวนี้สู้ดี
ผมว่าใหญ่นะ
เออใหญ่อยู่นะเนี่ย สู้ดีว่ะสู้ดีมากนะฮะ ไม่ยอมง่ายๆเลยว่ะ สนุกสนุกสนุกโอ้ยเริ่มติดใจชิงหลิวแล้วกูเอาแล้วแม่งป้ายยากูได้ตัวไม่ใหญ่เว้ยแต่แม่งสู้ดีว่ะ
คันมันไปกับปลา
คันมันให้ตัวไง เฮ้ยแต่ก็ไซส์ดีอยู่ ไซส์ดีอยู่
ตอนนี้เราตามหาไซโลอยู่นะครับ
ตามหาไซส์แบบ โลให้เขาเขาให้เราออกโลครึ่ง เฮ้ยแต่วัดมันก็ทะลุอยู่นะเว้ยกล้อง
ทะลุปากเอ้ยทะลุปากบนเออทะลุปากบน
ใช่เนี่ยเออ หมายถึงว่าคันมันก็
วัดเข้าอ่ะ
วัดเข้านะมันไม่ใช่ไม่เข้านะ
เวลาปลากินน่ะสนุก
เออลม
แต่ไม่กินนะมาห่อเลยล่ะ
ลมมันเบาเอ้ากล้องวัดวืดว่ะ มีหลายสุเหร่าอ่ะตรงแถวเนี้ย
ใช่พี่
อืม
<laughs> นู่นฝั่งนู้น
แบท
เราข้างหน้าเรา
battle กันอยู่ตอนนี้
พันชันกันอยู่ใช่ ใส่กันไม่หยุดเลยอ่ะ เนี่ยผมบอกเลย
เอา
ไปแล้วพี่
มันจูงมันจูง จูงมันจูงมันจูงโอ้ยวิ่งออกวิ่งออกว่ะ
สองตัวคู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งออกวิ่งออก
อุ้ยใหญ่ว่ะใหญ่ว่ะ
มันจูงมันจูง
อุ้ยของพี่ใหญ่พี่ครึ่งโลอ่ะของพี่อ่ะ
เหรอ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 
ใหญ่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 
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
สายเท่าเท่ากันดีกว่า
เท่ากัน เข้าฝูงไงฝูงเดียวกัน
กินพร้อมกันเลยด้วยนะ
เออรำคาญเสียงร้องมากเลย รูเวียสิบห้านะเสียงมันดัง เอ้ย รูเวียปีหนึ่งห้า
แงดแงดอ่ะ
สายแงสโอ้โหนี่นะครับ ปากบนไปนะครับปากบนนะฮะ
ว่าถึงแล้วว่ะสี่โลเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว ก็เกินแล้วด้วยเนี่ย
ตักไม่ได้เหรอมันเอ็นเหรอ
ไปแล้วนั่นไงใช่ปะล่ะ
ใช่เลย ได้หนึ่งช็อตนะโอ้โหมาแล้วนะ
ได้อยู่อ่ะพี่
มาแล้วนะ มาแล้วนะ ปึ๋งนะวัดปึ๋งวัดปึ๋ง ไม่ใหญ่ ใหญ่ ไม่ใหญ่จะเป็นแต้ม
ได้อยู่พี่ ยาวใหญ่
ไซส์มันเล็กลงนะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยไกลๆ
เออไซส์เล็กลง
ไปตรงนี้เออ
เฮ้ยเฮ้ย ดูดูดิโคตรเนียนเลยอะ พี่จับจังหวะถูกแล้วไม่ต้องรอจมแล้วอะ
เฮ้ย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 
ใหญ่ว่ะพี่บี
เฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าใหญ่เอ้ยสวย
พอได้พอได้พอได้ กล้องอยู่ ไม่มีสวิงไอ้เหี้ย ไปไหนแล้วหนูจะไปไหนแล้วหนู
ยกขึ้นได้เลย
จับสายยกได้เลยตัวมันไม่ใหญ่ไง กดเอง เฮ้ยมันก็ได้ป่าวะ
ได้อยู่นะพี่เทพแล้ว แต่พวกเทพๆก็ชอบเล่นแบบเนี้ยข้อเดียว
นี่ไงอาการไวนี่ไง
เนี่ยไปเลยเนี่ย
ถอนนี่ไง อาการไวอาการไวอาการไววิ่งออกวิ่งออก
สายสวยด้วยว่ะพี่ อุ้ยสวยว่ะพี่ตัวนี้ ใหญ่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 
สวยเหรอสวยเหรอ
โอ้
โอ้ยกล้องมัวแต่มองมัวแต่มอง
ยโอ้โหแม่ง แม่งแม่งไหลขนาดนี้
มัวแต่มอง
เอาหลบพี่
มัวแต่มอง
สวยตัวนี้ใหญ่ใหญ่อ้วน
เออจ้องจ้องไปทางนี้สิ
เนียนเลย
ไอ้จานมาว่ะ
ใหญ่ว่ะใหญ่ว่ะ
จานมาว่ะ
ใหญ่ว่ะ
ตัวนี้ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ว่ะพี่ตัวเนี้ยหัวดีเลยหัวโตมาเลยอ่ะ รู้เลยว่าใหญ่ว่ะตัวนี้เออใหญ่ว่ะพี่ แดงมาเลยอ่ะ อย่าหลุดอย่าหลุดเฮ้ยใหญ่
เออตัวนี้ไซส์ดี นี่ตัวนี้ได้อยู่ต่อแน่นอน นะฮะตัวนี้ได้อยู่ต่อแน่นอนนะฮะ นี่ ย้อนแสงว่ะ แสงก็หยุดอะไรกูไม่ได้แล้วตอนนี้ ความมันของกูอะ โอ้ยกล้องโดน เกือบจะปิดกล้องแล้วพอดีเลยกล้องโดน กล้องโดน
ตัวเล็ก
ว้าย ได้อยู่ได้อยู่
ปล่อยน้องไป
ปล่อยริมตลิ่งเลยเดี๋ยวโยน ไอ้กล้องอือหือ
หลุดเฉย ใหญ่ด้วยตัวเนี้ยรู้สึกเลย
ค่อยๆไหลลงไปเลย
อืมต่อรอ
สองขีด อาการออกนิดเดียวเดี๋ยวเล่นแม่งเลย เพราะว่า
เปลี่ยนจังหวะการจับใหม่
เหยื่อเล็กเหยื่อเล็ก ก้อนเล็ก ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยนะฮะเพิ่งเพิ่งค้นพบ
วันชิวๆเล่นชิว
อืม ลมมาอีกแล้วลมมาคราวนี้เปลี่ยนด้านมาทางซ้ายละเมื่อกี้มาจากขวาพัดมานี่อันนี้เปลี่ยนจากซ้ายพัดมานี่ กูจะบ้า เฮ้ยถอนเลยเหรอ
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่
อือหือ กล้องแม่งกินไวว่ะศาสตร์
กินไว
ตัวเล็กว่ะ
ใช่ตัวมันเล็ก อืมใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
เออ ผมตอดนะฮะตอดนะฮะ ทุนสองคอกันนี้ก็ โอ้โห วัดข้อมือสถานเลย
ใหญ่ใหญ่พี่
<laughs>
ตัวนี้สวยนะ
วัดสถานข้อมือเลย โอ้ยสายดีสายดีสายดี สายดีนะฮะสายนี้ดีโอ้โหเล่นนอกนะครับเล่นนอกก็ได้ตัวใหญ่นะฮะ เล่นนอกนะครับโอ้ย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 
แรงดีจัด
คันนี้แม่ง
ใหญ่จริงว่ะพี่ตัวนี้ครึ่งโลได้เลยนะ
สามเฮดได้มั้งเนี่ยคันความแข็ง เอาเฮ้ยหนีบได้อยู่หนีบได้อยู่ก็หนีบหลังมันหนีบหลังมัน หนีบหลังมันเออ ตัวนี้ใหญ่ เออได้ได้แลกได้จะได้เอาไปแลกใส่ใส่เลยใส่ช่างเลย ไม่มี สวิง
ลืม
เออลืม
ผิงมีแต่ลืม
ใช้คำว่าลืมของจริง ทุ่นกูอยู่เนี่ยเล่นทุ่นกูอยู่เล่นทุ่นกูอยู่
ใหญ่เหมือนกัน
เล่นทุ่นกูอยู่เล่นมานานแล้วเนี่ย
ใหญ่ด้วยตัวนี้
เออนี่ก็ใหญ่
ใหญ่ว่ะ
นี่ก็ใหญ่
ใหญ่เหมือนกัน
นี่ก็ใหญ่
ใหญ่เหมือนกัน
ไอ้ซอกคอเนี้ย ปล่อยปล่อยแน่
ไปต่อขอ
เฮ้ยได้ว่ะกล้อง
นี่
กล้องมึงดูก่อน
นี่ของผมก็พอพี่เลย
มึงดูก่อน
สายเดียวกันเลย ฝูงเดียวกันไง อืมไป
แก๊งเดียวกันนะฮะไซส์ใหญ่นะครับ
สายเดียวกันโอ้โหอ๋อมันเป็นท้องช้าง
เนี่ยน่าจะวัดอยู่ด้วยซ้ำไปตอนเนี้ย
ใช่
เหี้ยหลุดมือหลุดมือหลุดมือ
โอ้โหหลุด
อยู่จริงด้วย ยังอยู่จริงด้วย แล้วอยู่จริงด้วย ของก็วัดแรงแล้วนะ
วัดแรงเยอะนะ ไปอีกแล้วด้วยขาดอีกแล้วด้วย
นั่นไง
ไปอีกแล้วด้วยจริงพอวัดแรงปุ๊บไปเลย
แรงเกิน
จริงพอพอวัดพอเผื่อวัดแรงปุ๊บไปเลย
ปึ๊บนี่มาอีกหนึ่งหน่วย
โอ้ของพี่ก็กินอยู่ไปแล้วนั่นไงใหญ่ด้วยเจอของใหญ่อีกแล้ว
เท่ อะไรวะ อะไรวะ
เจอของใหญ่อีกแล้ว
อะไรวะ
ยี่สก
โอ้โหอะไรวะ นินเว้ย
อุ้ยนินใหญ่ว่ะ
ไอ้ที่กองหายไปแล้ว
ไอ้ มัวแต่ดูของพี่
หายไปเลยอ่ะ
อืมมัวแต่ดูของพี่อุ้ยตัวสวยพี่หางแดงมาผมจับให้
ได้ไหมตัวนี้
แล้วแต่
ได้ได้ได้นะไซส์นี้ได้นะ
ได้อยู่สวยอยู่เป็นเกมของมัน
เออ สนุกอ่ะ
สนุกสิ
แล้วกับวันนี้ success ในการแบบ
ชิงหลิว
เออล่อซื้อกูได้สำเร็จละ
โดนแน่บอกแล้วเก้าอี้ต้องมาแน่
ไม่ต้องมีไม่ต้องถึงขนาดขั้นนั้น
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิ
ไม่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 
มันต้องมาเขาเดี๋ยวด
กูไม่ซื้อเก้าอี้กูเอาเป็นถังไง
ู เห็นปะล่ะ
เป็นถังไงถังที่มีบัลลังก์
เออใช่มันต้องมี
ไม่เอาไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกแค่นี้แหละพอแล้ว ยุ่งยากเวลาแบบย้าย
แต่ เวลาเวลาไปตกเขายุ่งยากจริงแม่งย้ายนู่นนี่นั่นไม่ไม่
อืม ป่วยมั่งอะไรมั่ง
เออปลาป่วยเดี๋ยวว่า วิ่ง ลอยหมดเลย สวยนะเนี่ยพี่ตัวนี้ใหญ่โอ้ยพี่บี
อะไรวะ
แม่งดึงสายดึงเบรกออกไปเลยอ่ะ
ออกจากมือเลยเหรอ
เออ มัวแต่คุยกับพี่อ่ะ แม่งดึงโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวนี้หนักอยู่ตัวนี้หนักอยู่
ตัวใหญ่พี่ ครึ่งโลได้นะ
ตัวนี้หนัก
ไม่ถึงหรอกเกือบอ่ะ
ใหม่ตัวนะฮะใสสวยๆนะฮะหนักๆ
ไม่เข้าว่ะไอตัวเมื่อกี้แม่งดึงเบรกออกได้อ่ะ
แสดงว่าแบบกินไม่ระแวง
เออกินดึงไปเลยอ่ะ
แสดงว่าไอปลาเน่านี่นำโชค
ตัวนี้อ้วนว่ะ
เดี๋ยวก็กินเนี่ยกินอีกแล้ว
กินเลยผมกินอย่างเรื่องลงไปกินเลยของผม
กินอีกแล้ว ถอนนี่ไงถอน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 
ใหญ่ใหญ่
ถอนถอนถอน
ตัวนี้ได้ไซส์
ทุนถอนทุนถอน ทุนถอน
ของผมก็ถอนเหมือนกั้น
โอ ยโอ้ย เล่นแนวนอกอะ
สายใหญ่ด้วยของผมตัวนี้
แหมเอามาดูว่าใครจะใหญ่กว่ากันเนี่ยวันหลังไอ้นี่ดีกว่า
โอ
เอา
้
เอาคือ
แค่เห็นในน้ำก็รู้แล้วว่าใครใหญ่กว่า
เอาเครื่องชั่งมาดีกว่า
ดูดูดูไซส์ด้วย
โอ้ยใหญ่ว่ะใหญ่ว่ะเออว่ะแม่งใหญ่ว่ะ ใหญ่ว่ะใหญ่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 
ใหญ่จริงตัวนี้ อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ เฮ้ยมาขึ้นมา
ก็แม่งใหญ่ว่ะเฮ้ยใหญ่จริงทำไมมันจมลงไปจากสี่วะนี่ไงโดนเลย โดนคู่นะครับโดนคู่
อุ้ยหลุด
วาย
เฮ้ยของพี่ใหญ่นะเนี่ย
ไม่ใหญ่
อุ้ยหัวมันเริ่มเลยนะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ อืม ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่
เออได้
ปกติ
ไอ้อ้วนเฉยๆ
เออ
มันใหญ่แต่มันไม่อ้วนหรอก
ไปแล้ว ทุ่นเดินโอ้ยเย็ดเข้
มีไซส์
อุ้ย
มีไซส์ตัวนี้
อุ้ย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 
มีไซส์ว่ะ
อุ้ย
มีไซส์ว่ะโอ้โหใหญ่
อุ้ย
ตัวนี้ใหญ่
อุ้ย
มีไซส์
มีไซส์หรือเท่ากัน
เข้าพอแล้วแต่แค่แรงไม่มี
ได้นะ อืม
โอ้โหถอนขนาดนี
ตอ้กนะถอนนะครับปลาถอนนะฮะถอนสายนะฮะ
ไซส์สวยนะพี่บี
นี่เลย มานี่เลย มานี่เลย
สวยว่ะพี่
สวยก็เก็บดีครับ แลกเปลี่ยนโครงการโควต้าแลกเปลี่ยน ฮึบ
ไอ้ทุ่นชุดนี้มันผมสั่งเสร็จแล้วผมก็เริ่มตกเลยป่ะ
อืมอืมอืม กินแบบไม่ต้องรอซอยนานนะครับ
โอ้ยไซส์สวย
สวยเหรอ
ดูหัวมันเอกหัวมันตัวมันหัวมันใหญ่
แดงๆเหรอ
อืมดูตัวมันใหญ่
ดูแบบช่วงท้องมันหนาๆเหรอ
หัวมัน
กูสังเกตหลายทีแล้ว ถ้าทุ่นกูเป็นอยู่ตรงเนี้ยแล้วเป็นอยู่เนินๆอย่างเงี้ย ปลาไม่กินเลย
กินก็ช้า
เออ
เนี่ยกินแล้วเนี่ย
ถอนดิถอนดิ ใครบอกไม่กินนะครับ
โอ้หลุดว่ะ หลุดว่ะ
ก็กินอยู่เหมือนกันกินถอนเลยแหละ ใส่น่ารัก อ่ะหลุด ไม่หลุดครับ ใส่คอกเดียวกันเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็ ดีอยู่นะ ไป
ไม่ไม่มีคนถอนอวน
ซอยซอยกูอยู่นั่นแหละนี่ซอยกูอยู่นั่นแหละ
มีไซส์
โอ้ยโอ้ย
มีไซส์
เฮ้ย
มีไซส์
เฮ้ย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 
มีไซส์พี่ตัวเนี้ยผมบอกแล้วว่ามีไซส์ แม่งกดอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออว่ะ
เอาก่อนพี่มาพี่เก็บของ
ก็หมดเวลาการตกปลานะฮะเวลาก็สามโมงเจ็ดนาทีละต้องรีบกลับบ้านนะครับกล้องมัน ไปรดน้ำต้นกันชุยนะกันชุย เดี๋ยวพาวันหลังเออพาไปดูฟาร์มกันชุยของ กล้องนะโกเวอร์แลบ ใช่ไหมชื่ออะไรวะ
ติด cover
เออสตรีทโกเวอร์นี่คือปลานิลรวมของเรานะครับ <laughs> ก็คือ คันละสองโลนะครับก็ตอนนี้เกินแน่นอนครับเดี๋ยวคัดไซส์เอานะครับ
เริ่มได้แล้วว่ะพี่เฮ้ยเดี๋ยวที่เหลือผมซื้อออก
เหรอ อ่าอ่าอ่าไงก็ฝากคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง JarnBee_channel ด้วยนะครับแล้วก็ thank you thank you very much นะครับที่ติดตามเสมอมานะครับก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you later เจอกันใหม่ รักนะจุ๊บจุ๊บ